สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงเก็บเอาไว้ ไม่เคยคิดจะบอก เอ่ยปากตรงๆ คงไม่ไหว หัวใจมันฟ้อง รักมากเพียงใดจดเอาไว้เป็นเพลง บอกกับตัวเอง เพื่อเธอได้ยินเพลงของฉัน มันคงจะดีถ้าวันไหนที่เธอฟัง ที่เก็บมานาน ให้เพลงบอกความลับของใจ
กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เธอนั้นฟัง
ผ่าน เป็นอีกเพลงหวานๆ ไม่โดนใจไร้ความหมาย ท่วงทำนองจะร้อยถ้อยคำไว้สวยงามสักเท่าไหร่
ขออันสีแดงกับสีฟ้า ปูนสอง โอ้ย ได้อยู่ ถือว่าคุ้ม ปูนแม่งลูกละ 3,000 สองลูกก็ 6,000
แต่งทำนองบอก
รักจากใจ
รู้สึกยังไงมากแค่ไหน ใช้เพลงไปบอก ทั้งหมดในใจเก็บมาเขียนให้เป็นเพลง
บอกตัวเองความข้างในหัวใจฉัน กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เธอนั้น เป็นอีกเพลงหวานๆที่โดนใจอะไรเธอมา ต้องทำนองร้อยถ้อยคำที่สวยงามสักเท่าไร ผมบอกก่อนนะว่าตอนนี้ผมก็ไปทำคอมมานิดหน่อยผมไม่รู้ว่าอาการแบบจะกระตุกเนี่ยกระตุกค้างๆเนี่ยมันยังไม่หายไป 100% นะ แต่ตอนนั้นมันคือมันแบบ stream อยู่ดีมันก็ค้างใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบว่ามันน้อยลงกว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วแม่งค้างเอาค้างเอาผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร แต่ผมไปดูมาน่าจะเป็นที่แรม เพราะว่าแรมผมน้อยแรมผม8 จิกเอง ตอนนี้ผมก็ไปหาแก้มานิดนึงก็พอลื่นๆอยู่แต่ไม่ได้ลื่นแบบลื่นแบบปลาหัวหมาแตกอะไรเงี้ย เนี่ยพอมาที่หนุ่งแบบที่คนเยอะๆมันก็จะหน่วงๆแหลกกระตุกอะไรเงี้ย ข้อความ ไอ้ที่นี่เขาขายอะไรวะเนี่ย ชินามอน ถือ เอามาทำไม รวมๆแล้วครั้งนี้ขายได้ประมาณ 70,000 เลยนะ ทำเป็นเล่นไป คิวปิดมันยิงสอนทำให้โลกต้องเจ็บอ้อ ว่าเย่ ฝากไป 50,000 มาโชว์ว่าอะไรนะ เธอเป็น my queen ที่เธอต้องการและตัวเจ้าไป ใจ ก่อนเราบอกของฝันดีและพี่ว่าประวัน ที่เธอนะถ้าเธอ คนนี้ ไม่โมเม เอ้ยเดี๋ยวครั้งนี้ผมไปฟาร์มรอบเมืองดีกว่า ขี้เกียจฟาร์มตกปลาละ ท่อนยา พ่อแย่แล้วก็จะได้ด้วยกัน ตอนนี้อัปเดตนะครับผม ตอนนี้ผมมีไม้ภู บวก1หรือว่าบวก0นั่นแหละ เวล1นะครับ ถ้าจะ อัพก็คือต้องมีของ แต่ผมไปดูของมาละ มันก็ใช้ของเยอะอยู่ เอาง่าย เวล2ใช้ประมาณ 400,000 ในการคราฟ แล้วก็มีปากฉลามมา1อัน คือตีติดหลังตอนที่ผม ลงโกวันนั้นอะ จะคอยหรือรอให้มันต้องนานพี่จะคอยพาก่อนนอนเหน็บหนาวยามทุกเมื่อที่ยังมีฉัน ฟังว่าเป็นคนที่รักไปชั่วกาลนาน ให้เธอนะ ถ้าเธอต้องการคนคนนี้ ที่มีแต่เธอให้เธอเป็นนางเอกของฉันและพี่จะไม่โมเม และพี่จะไม่โมเม Oh baby baby yeah Baby พระเอกลิเก ให้เธอนะ ถ้าเธอต้องการคนคนนี้ ที่มีแต่เธอให้เธอเป็นนางเอกของฉันและพี่จะไม่โลเล Oh baby ประเทศอะไรนะประเทศซาเวียครับผม ใครที่จะเข้ามาเล่นประเทศซาเวียนะครับ กด ผมจะบอกไงดีวะ คืออยากจะทิ้งลิงก์ดิสอยู่แต่ขี้เกียจเข้า ประเทศซาเวียนะครับฟรี whitelist นะครับ เข้ามาได้เลย ที่เธอนะ ถ้าเธอต้องการคนคนนี้ ขออนุญาตฝากตังค์แล้วกัน 410,000 โอ้ baby เอกลิเก ปูนเก็บ นี่ผมมีปูน10ลูกละ ฟินเก็บ Ticket อะไรอีกวะ ฉันเองก็มาว่าเออ สบายสบายถ้าใช่ ผมผู้ชายที่ชอบ อันดับแรกก่อนนะ ตอนนี้ผมตัดใจอยู่ว่า จะขึ้นบูดำบูดำเนี่ยใช้ประมาณ2 ล้านในการขึ้น ระหว่างบูดำ กับ ภูบวก2ผมจะเอาไหนก่อน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาไหนก่อนนะที่แม่งหนักใจตรงนี้แหละ ซึ่งชุดตีมีด มันก็ รวมๆแล้วประมาณล้านเอ้ยสองล้าน ผมเอา M9 ไว้แล้วดู
สักทีไหมพี่เลียว ให้หนูเจิมสักทีไหมเผื่อจะติด
ผมมีสูตรสนใจไหม
เนี่ย แม่งแค่20%เองเว้ย
สุดแล้วครับ
กราบโต๊ะ
อย่
กราบโต๊ะเห
20%
ากราบ
รอ
แต่ถ้าแบบจะเอาติดร้อยก็คือประมาณ
โต๊ะ ไม่ติดเคยลองแล้วต้องตีโต๊ะ
ไอเหรียญเนี่ยเหรียญดวงซวยสามารถซื้อได้แต่มัน
เราไปบอกทำไมอ่ะ
คือมันเหรียญละแสนเว้ย
อ่ะเรียบร้อย
พี่โอ
เหรียญละแสน
กราบกราบจริงด้วยอ่ะเรียบร้อยแล้ว
10 เหรียญ 1 ล้าน 100 เหรียญก็
พี่ลีโอให้หนูเจิมให้ไหม
10 ล้าน
ถ้าตีติด
ให้หนูเจิมให้ไหม
หัวโล้น3 วัน
พี่ลีโอต้องปั่นจักรยานรอบเมืองอะดูจากทรงละ
อ่ะ วนเลยเหรอ วนเลยเหรอ
หัวโล้น 3 วัน
ใช้ ไอ้เหี้ยเนี่ย 10
เราต้องโพสต์ลงทวิต
ถ้าตีติด
อันแล้วก็
มาพี่ลีโอหนูเจิมให้เดี๋ยวหนูเจิมให้
แบ็คอันเนี้ย10 อันซึ่งเหรียญดวงซวยนี่ผมไม่แน่ใจว่ามาจากไหน
อ่ะเอา อ้าวไม่เกี่ยวนะ
นี่คืออาวุธสวัสดิการคือตีติดร้อย ติดร้อยชัวร์ ส่วนปืน นี่ก็ โอ้เจ็บหนักอยู่ ดูปืนแม่งดิเชี่ยปืนทีหนึ่งแม่ง
ไม่ติดโดนเจิมคืนแน่เลยเรา
ขอให้ติดนะ
ตีประมาณเกือบ10 ล้านอะ
ยังไงก็ติด
เงินแดงเงินแดงที่ผมเห็นเขาโพสต์ขายนะเรทละ60
เชื่อผม
70ประมาณนี้ เอาง่ายเงินแดง1,000เท่ากับ70,000ถ้าเรทละ70อะ70,000
ที่ลืมกดเปอร์เซ็นต์
แม่ง
อ้าว
เกือบแล้ว
ผมผู้ชายที่ชอบ
อย่าเพิ่งนะ
ละ
เปอร์เซ็นต์ก่อนนะ
ติด อยากได้มีดว่าแล้วเหรียญดวงซวยจะไปหามาจากไหนวะ
เวลาตีทุกคนต้องเงียบ
ตีวุฒแตกเหรอ
ลำดับซ้ายแต่ขอบอกว่า เรื่องหน้าตาแล้วก็ผมหน้าตาดีและเคยยังมีเวลาคิดว่าคุณมาอยู่ด้วยกันจะเข้าที่เลยว่าเพราะว่าผมนี่แม่ค่อนข้างจะมีน้ำยาแล้วก็แน่ชอบเด็ก
ก่อนอื่นปัญหา
ใช่ไง ห่วงใยเลย take care ดูแล
อาจารย์ ดูแล
ฉันเองประมาณ
ประมาณว่า
ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ไม่สีถ้าได้ก็แปลว่าโดนแต่ที่ไม่ได้โดนก็แปลว่ายังไม่ได้
ได้ก็แต่ แล้วเหรียญดวงซวยมาจากไหนวะ
โลกมีคนมากมายประมาณพวกเราประเมินว่าไง
แบ็คแบ็ค แบ็คอันนี้ผมต้องหานี้ก่อนเลยไม่ใช้50อันไม่รู้มันอันเท่าไหร่ แต่น่าจะหลายบาท ซึ่ง ฮูบวก2ผมก็อยากตีว่ะเชี่ยแม่ง ติดอย่างเดียวคือตอนเนี้ย ผมมีของเกือบครบทุกอย่างแล้วไหม ดูดิ iron นี่ไม่แน่ใจว่ามีป่าวะ iron iron มี โครเมียมไม่มีโครเมียมถ้าจะไม่ผิดมันใช้อะไรตีวะเหล็กปะ โครเมียม โครเมียมใช้เหล็กและ EXP 10แท่งเหล็ก โอเคผมรู้แล้วจะไปฟาร์มไหนเดี๋ยวไปฟาร์มเหล็กกันวันนี้ โครเมียมใช้15อันใช่ปะ iron 25ปูน25 gold 25 ticket 10สายไฟ25 diamond copper 25คือตอนนี้ผมมีเกือบครบทุกอย่างแล้ว โกนี่หาไม่ยากเลยพวกนี้ โกเดี๋ยวผมไปหาซื้อเอาก็ได้ไม่ใช่ปัญหา ส่วนพวกนี้ผมเอากรอบเก็บไว้ก่อน ผม3ตัวพอละ เปลือง ส่วนสายไฟนี่แหละปัญหาประเด็นอะ สายไฟนี่แหละคือตัวปัญหา คือมันจบได้เว้ยแต่แค่ตอนนี้คอมผมไม่ไหวกับการขับรถคือผมต้องรับซื้อเอาอย่างเดียวอะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
Copper 25 diamond
ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขกับพวกเรานะคะ
ผมมีปะวะ copper 25มี โอเค ปูน25นี่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าผมสามารถเอาเหรียญ AFK มาตีได้ โกนี่เดี๋ยวผมไปหาฟาร์ม ticket ก็ไม่ใช่ปัญหาโคเมียมไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา แต่สายไฟเนี่ยแหละปัญหาของจริง คือตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อของก่อน ตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่วะ400,000 400,000ใช่ปะ โอเค งั้นเราไปหาซื้อของกันดีกว่า แต่ก่อนแรกเลยคือผมฟาร์มเหล็กสักแป๊บนึง เราต้องไปฟาร์มเหล็กกันเว้ย ชุด ชุดสองชุดก็ได้แล้ว เหล็กตรงเนี้ย เตือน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 โอ้ ทุกอย่างอะที่ผมจะตีอะไอ้ไม้บวกสามแม่งไม่ใช่ มันไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยเว้ยมันติดปัญหาอย่างเดียวคือ สายไฟอย่างเดียวเว้ยซึ่งสายไฟแม่งแพง เตอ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  ส่วนไอโกอะก็ไม่ใช่ปัญหาที่ผมสามารถหาได้เว้ยโกอะ ถ้าผมไปฟาร์มเหมืองคือเอาง่ายถ้าผมฟาร์มเหมืองอะผมได้ทั้งสองอย่างเลยผมได้ทั้งเกาะได้ทั้งของเหมือง คือผมไม่ได้มาอยากฟาร์มให้ดูหรอกแต่แม่งแบบอยากได้วะวันนี้ขอตีให้ดูแล้วกัน อืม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  อืม ถึงพี่ที่ตอนนี้อยู่ข้างบ้านจากพี่ชายได้ไปร่วมงานกันแล้วผมว่าที่แยกบางโพ ที่ทางนานถึงบ้านฉันเลยไม่โก จริง ส่งผมเยี่ยจัด ไปครับ ยาว แม่งได้ XP ป่าวะ ตึ๊ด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  หาได้ดูดีกว่า TikTok เดี๋ยวมันพอมาเสียตั้งนาน อะไรอ่ะ ไม่คือ กูจะสมัครด้วยอันนี้เอ้ยอันอื่น อะไรครับเนี่ย ใช้เบอร์โทรศัพท์กูละ ตัวเลขตัวอักษรและอักษรพิเศษ เลือกวัตถุ สักครู่นะครับ เอ้า จากวังโบมาเสียตั้งนาน บ้านฉันเลยไม่โก แล้วไงต่อวะ คืออะไรเนี่ยกูงง แป๊บหนึ่ง คืออะไร คือไอจะมาดู TikTok